สวัสดีจ้า เขียวหวานชาแนลเชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วจ้า
จะเล่าไปเรื่อยๆนะเราจะเล่าไปเรื่อยๆนะทุกคนฟังดีๆนะวันนี้มีรัฐบาลลาวนะฟังดีๆนะอีกรอบนะ
อ่า ใส่ใส่ใส่
บ้านเมื่อตะกี้ไปจุดธูปบอกปู่กับย่าบ้านเลขที่ นี้456บ่ย่า
456/22
456/22บัตรที่นี่ถ้าเป็น4ค่ะรถพี่ลาเพิ่งเคยเอามา
456 46นี่เด็
46เนี่ยพี่ลาเพิ่งถอยเพิ่งได้ถอยเขามาถอกมาจอดมาถอยมาถอกในบ้าน
ออกแท้ ออกแท้แล้วมันเนี่ยจังไหนกับมา
อยู่ดีๆรถเอาเขา
แมนถ้าเอาโลกเปิดเบิ่งกับบอกค่ะ
บัดที่นี่พี่ลาก็เลยไปจุดธูป พี่ลาก็เลยว่าหุ้ยตกใจ เจ้าของสวนทุเรียนเนี่ยไม่รู้จักแต่ว่าเขาเห็นพวกเราอ่ะในเพจของลูกสาวพญานาคซึ่งก็นานนานมาแล้วด้วยเนาะแล้วบัดทีนี้เขาก็ติดต่อมาว่าอยากได้มาลำบัดทีนี้น่ะในความเป็นลำเขาฟังพี่ล่านะเขาติดต่อแต่ธัญญามานะคะเขาติดต่อแต่ธัญญามา
โอ
บัดทีนี้แป้งบอกว่าพี่ขาในนามของลูกสาวพญานาคคือต้องมีพี่ล่าด้วยนะคะเขาก็เลยว่ามายกเวทช่วงมายกเวทช่วงนะเขาก็เลยอันบอกว่า
้
เขาก็เลยบอกว่า จะสู้ราคาไหมคะแต่ถ้าเป็นเลทสองคนจะเป็นอย่างนี้บัดทีนี้นะเชื่อไหมว่าเขาอ่ะคือลูกน้องเขาน่ะเห็นงู ไปพันกอไผ่อยู่ที่สวนอัน
ได้บ่น้องเหนียวน้องเหนียวได้บ่
อยู่ที่สวน ทุเรียนเนาะแป้งเนาะสวนทุเรียนโตบักใหญ่มาสันวาแล้วก็ไปฝันเพื่อก็เลยตั้งจิตอธิษฐานขอนะแม่ขอวาม ถ้าลูกสำเร็จประสันวาเพิ่นกับขายซึ่งเป็นทุเรียนที่ขายแพงกว่า ชาวบ้านตลาดแถวนั้นซึ่งปกติเขาจะขายอยู่โลละ120เนาะแป้งเนาะแต่ของแกน่ะคือเป็นทุเรียนคัดเกรด A พรีเมียมคัดเกรดอะส่งออกอะไรอย่างเงี้ยแล้วของแกขาย170แล้วทีเนี้ย170ของแกทันใดนั้นนะคะฝนตก80ไร่น้ำท่วม80ไร่น้ำท่วมบรรลัยพินาศโอ้โห เธอทุเรียน80ไร่น้ำท่วมเฮ็ดจังไหนซื้อหรือยังเฮ็ดจังไหนซื้อหรือยังกติกาซื้อหรือยังซื้อหรือยังซื้อหรือยัง ซื้อหรือยัง5กล่องยังไม่5กล่องเด้บอกเธออย่าขี่โกงฉันเด้ฉันกำลังสิบอกให้ฟังนี่ซื้อหรือยัง อันนี้นะ5นะ5เซนวันนี้ต้องได้100ตะกร้านะพวกเธอถึงจะได้เห็นปาฏิหาริย์นะฉันจะให้ปาฏิหาริย์พวกเธอนะแล้วบัดทีเนี้ย เขาก็เลยไปบนปู่กับย่าไปบ้างสิแหละว่า ถ้าเกิดว่าสำเร็จนะ100โลละ170กี่ตันนะแป้ง100ก็ตัก ก็หลายสิบล้านนะเนาะ
แมน
เกือบ100 ล้านได้เกือบอย่างเยอะอะ
เกือบร้อยแล้ว
ก็เกือบร้อยอะเกือบร้อยเขาจะเอาลูกสาวพญานาคก็คือธัญญาลาล่าไปลำนะคะธัญญาลาล่าไปลำแล้วบัดทีนี้นะคะวันที่ไปลำนะคะวันที่ไปลำแล้ววันนั้นพี่ล่าเป็นอะไรก็ไม่รู้พี่ย่าก็จัดแจงเรื่องชุดติดต่อเรื่องชุดซึ่งปกติพี่ล่าจะสังเกตนะ
ไม่ได้
พี่ล่าจะไม่ใส่ชุดสีเขียวย่าจะไม่ใส่สีชมพู
ใช่
ย่าจะชอบใส่ชุดสีอะไรพี่ล่าจะชอบใส่ชุดสีอะไรพิมพ์มา
เออใครเคยเห็น
ใครเคยเห็นลูกสาวพญานาค
ลูกสาวพญานาคลำจะใส่ชุดสีอะไร
ทุกคนจะรู้ว่าพี่ล่าใส่ชุดสีอะไรย่าใส่ชุดสีอะไร พิมพ์มาหน่อยพิมพ์มาหน่อยพูดคุยกันหน่อยอ่ะเห็นไหมย่าใส่ชุดสีขาวพี่ล่าใส่ชุดสีอะไร
พี่ล่าใส่สีอะไรคะ
พี่ล่าใส่สีอะไร
ย่าสีขาวเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมคนที่ตามเขาจะรู้เลย
ย่าสีขาว พี่ล่าสีอะไรพี่ล่าสีอะไร ฮะพี่ล่าสีลุ้งเหรอพี่ล่าสีอะไร
เพราะ จริงๆหนูบอกพี่เจมไปว่าเอาสีขาวกับสีน้ำเงินแต่ทีเนี้ยพี่เจมบอกว่าอยู่ๆก็ทางบอกว่าเอาสีเขียวกับสีแดงได้ไหม
ไม่ใช่พี่ล่าจะใส่สีอะไรเป็นอันนี้อยู่แล้วไม่ใช่วันงานนะไม่ใช่วันงานนะใช่พี่ล่าใส่สีน้ำเงิน
น้ำเงินพี่ล่าใส่สีน้ำเงิน
เราจะใส่แค่สองสีนั้นเท่านั้น และวันนั้นเราก็กำหนดไปแล้วเนาะว่าเป็นออกเป็นสีน้ำเงินแล้วก็ออกเป็นสีขาวๆก็กำหนดนะคะสไตลิสต์ไปแล้วพอไปถึง
ใช่
วันก่อนออกเดินทางวันนั้นน่ะนะคะก็ปัญหาอะไรทุกคนก็น่าจะรู้เกี่ยวกับน้องอะไรหลายอย่างหัวใจน้องว้าวุ่นนะคะปิดเทอมใหญ่หัวใจว้าวุ่นของน้องน้องก็จะหัวใจว้าวุ่นมันเป็นสิ่งเดียวที่พี่ล่าทำได้คือศีลอดศีลงดศีลอะไรหลายๆอย่างที่ก่อนจะไปรำพี่ล่าจะต้องมีสมาธิให้แน่นให้แน่นที่สุดอะไรอย่างเงี้ยวันนั้นคือกินอะไรไม่ได้เลยร่างกายต้องการแต่ไข่วันนั้นนะก่อนไปรำพี่ล่ากินไข่ได้ สมมติว่าพรุ่งนี้จะไปรำวันนี้พี่ล่ากินไข่ได้แค่3ฟองก่อนออกเดินทางอ่ะพี่ล่าก็ไม่ได้กินอะไรเลยคือ2วันอ่ะพี่ล่าได้ไข่แค่3ฟองนะคะ มีไข่แค่3ฟองแล้ววันนั้นน่ะพี่ล่าก็ไปไหว้พระพิฆเนศแล้วก็ถวายพี่หนูมูชิก้านะคะเป็นบริวารขององค์พ่อพิฆเนศให้พี่ล่าทำอะไรก็ให้สำเร็จอะไรต่างๆนานาแล้วทีนี้พี่ล่าไม่ได้จุดธูปมันมีธูปของพี่หนูมูชิก้าติดมาในกระเป๋าพี่ล่า1แท่งพี่ล่าก็เลยทั้งสวดเปิดบุญนะคะสวดพญานาคนะคะสวดธรรมจักรนะคะสวดคาถาเงินล้านนะคะแล้วก็สวดแผ่เมตตานะคะ
เออ
สวดนะเธอสวด กูว่าเป็นสวดวัดจันทบุรี <laughs> สรุปสวดจากกรุงเทพแต่ฉันไม่ได้นอนเบ็ดเสร็จคือนางโดนที่นางเล่าให้ฟังว่านางโดนผีหลอกฉันก็เลยว่านางไม่ถูกกับเลข4หรืออะไรสักอย่างมันเป็นอะไรสักอย่างที่นางนอนห้องเลข4ไม่ได้เลยอยู่ดีนางก็แบบ ในใจคิดว่าทำไมย่าถึงวิ่งเข้าห้องเลข4วะแต่พี่ล่ารถจอดอยู่ที่ห้องเลข5แต่พี่ล่าก็เลยว่า5กับ3นะมันเป็นเลขโอมคือห้อง องค์พ่อห้องพญานาคกับห้องพระพิฆเนศนะถ้าด้วยความเชื่อของพี่ล่านะแล้วนี่ก็แย่งห้องกันคือจองห้องไม่เกินนางก็ไปคว้าได้ห้องผีหลอกปะนี่
อโลนั่นแหละเลือกอโลเป็นคนเลือก
นางไป
แล่เลือกก้อนมูพ่อม และเรื่องของหนาเคาน์เตอร์กอนมู
นาง บัดทีนี้เราก็ไปแต่งห้องเบอร์อะไรนะห้องเบอร์7 ไปแต่งตัวห้องเบอร์7พี่ล่าก็งงว่าพี่ล่าก็เลยถามศิวาลัยว่าน้องเจมส์นะว่าเจมส์ทำไมหนูถึงเลือกชุดนี้ให้แม่ก็เลยถามว่าก็หนูว่ามันสวยอะแม่แล้วทีเนี้ยปู่กับย่าชอบดอกไม้สดแม่รู้ไหมหนูอะโนนางก็พูดแบบพี่ก็เงียบเนาะด้วยความทำสมาธิก็จะไม่เล่นไม่ค่อยจะอะไรกับใครก็เลยว่าแม่รู้ไหมเนี่ยหนูไปทำดอกไม้แล้วเอาโลกก็วินหัวเอาโลกวินหัวมากกับดอกไม้สดเพราะมันเป็นดอกไม้เราไม่ค่อยเอาดอกไม้สดขึ้นหัวกันเนาะเพราะกลิ่นมันแรง
ใช่ ใช่ ใช่
เอาโลกว่าวินหัวบนนางไก่ย่า <laughs> วินหัวแล้ว กินดอกรักกระเถอะมันแรงเอาดอกไม้สดที่เห็นเป็นพุ่มพวงทั้งหมดคือดอกไม้สดนะจ๊ะสั่งทำดอกไม้สดจริงๆคือเหมือนเราได้ถวายความเป็นมงคลจริงๆนะคะคือเราได้ถวายความเป็นมงคลจริงๆพวกเธออย่าขี้โกงพวกเธอต้องกดพวกเธอฟังฉันพวกเธอต้องกดด้วยพวกเธอต้องกดด้วยไม่ฉันหยิกกีแตกนะฉันหยิกกีแตกนะฉันหยิกกีแตกนะจ๊ะ
เออ เดี๋ยวเราจะต้องเอาสินค้าตัวใหม่ขึ้นมาแจมด้วย
ฮะ เหรอ
ใช่
อีกชุดไม่ใช่พี่ขอ5 เซตพี่ขออีกชุดหนึ่งนี่ไง
โอ้
เร็วๆพี่ขออีกชุดหนึ่งเนี่ยมัน4แล้วเนี่ยขออีกชุดหนึ่ง
วันนี้ใครอยากได้ปากกาอยากได้อะไรว่ามานะ
แล้วขออีกชุดหนึ่งก่อนเร็วไม่งั้นหยิกกีแตกขออีกชุดขออีกเซตหนึ่งขออีกเซตหนึ่งก่อนเร็วเร็ว เล่าเรื่องดอกไม้สดจะจุดธูปแล้วเร็วๆเร็ว
ทุกคนใครขับถ่ายไม่สะดวกนะคะใครมีปัญหาเรื่องการขับถ่ายนะตัวนี้1ซองรู้เรื่องเลยนะคะกินตอนประมาณ
อีกเซตหนึ่ง
3-4 ทุ่มจะได้ถ่ายตอนเช้านะคะโล่งท้องสบายท้องไม่ปวดบิดนะเอาไปให้คนรอบข้างก็ได้ให้คุณพ่อคุณแม่ทานก็ได้นะคะใครที่แบบอายุเยอะขึ้นระบบขับถ่ายพัง พวกแบบว่าไฟเบอร์ไม่ค่อยกินแบบไม่ค่อยกินน้ำผลไม้ไม่ค่อยกินผลไม้กินผลไม้ไม่ถึงเนี่ยตัวนี้เอาไปกินเลยนะคะเพราะว่าไฟเบอร์อัดแน่นมากๆเด้อ
แต่ต้องระวังหน่อยนะถ้าอย่ากินเธออย่าหลงกินเยอะเหมือนพี่ล่านะบางทีขำก็ปิ๊บออกนะฉันปิ๊บออกฉันกับธัญญาโดนล้อตลอดเลยนะไอ้พวกประเภทปิ๊บออกนะขำอยู่แม่งโดนล้อยันลูกบวช
บอพวกหนูบ่ได้กินทีละซองไงกินทีละซองซองเป็นกินเป็น
คือ
ย่านแต่ออกบ่เบิดนะ แต่จริงๆกินซองเดียวก็พอแล้วนะคะทุกคนกินซองเดียวก็อยู่แล้วนะ
ไม่เป็นโรคเสิร์นขึ้นนะเป็นโรคเสิร์นขึ้นเขาบอกสั่งแล้วค่ะวสัญญาเขาบอกสั่งแล้วค่ะแต่คำสั่งที่ห่างมาแป๊บนึงให้พี่ห้าสันว่าให้พี่ล่าเห็นเลข5ชัดๆก่อนนะจ๊ะอ่ะ
วันนี้450ให้ของไปด้วยนะคะทุกคนค่ะให้กิฟมุกไปนะกิฟมุกน่ารักมากกิฟมุกเนี่ยขายอยู่ตลาดอะไร10 บาท 5 บาทเลยได้พี่ล่ะ
เมื่อนี้แถมจ้าเมื่อนี้แถมไปกับ เมื่อนี้แถมไปกับตัวนี้เมื่อนี้แถมไปกับตัวนี้
เนี่ย มื้อนี้เอาไปให้เลย10 บาท 5 บาทเนี่ยถ้าน้ำตลาดนัดนี้ให้ไปเลย
แล้วจะพาดูพิธีศักดิ์สิทธิ์นะคะถ้าเป็นไป100ตะกร้าตามที่พี่ลาบอกทุกคนจะได้เห็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ที่พี่ลาได้กล่าวนะคะว่าปู่กับย่าชอบสิ่งไหนมันจะเป็นไปตามที่พี่ลากล่าวหรือไม่ทุกคนจะได้เห็นจริงๆณบ้านเลขที่3 4
456/22
456/22ทุกคนจะได้เห็นนะคะฉันบ่ได้โม่เด้อเลขหาคือนั่งขึ้นได้ปะอ่ะพูดกันต่อ ถ้าเธออยากได้กิบโป๊ะพวกเธอเอิ้นกิบยัง
4 5 6มันบ่ 5 6กับ 2 2เด้อมื้อนี้ลาวเด้
ฉันเอิ้นกิบโป๊ะ แมนยาพี่มีความมันนามันโหนกตอนแล้วพี่ว่า
มื้อนี้ลาวบ่5 6กับ2 2ใส่กับ4
ตอนแรกพี่ว่าสิเอ๊ะหรือว่า 11อโลบอกว่าเลขงู11ก็สั่นพี่ก็เลยสิเอา11 บวกกันให้มันเป็น 22แต่พี่ก็ยังเป็นเลขรถพี่แล้ว
6 6 แต่หนูย่าน4 6ว่ะ ไม่ รถพี่ล่า มันออกดูมากเลย
อโลคืออโลคือรถพี่มึงอโลคือรถพี่เด้อ
แล้วอยู่ดีๆหนูก็บอกพี่ล่าถอยรถเข้าบ้าน
ยากูสั้นโทรหากูเฮ็ดหยังวะ
จากแล้วกูว่ากับเราแล้ว
เอาบ่
อ่ะต่อพอดอกไม้หอมใช่ไหมบัดที่นี่พี่ก็เลยว่าเป็นอย่างคือเลือกสีเขียวให้พี่ปกติพี่ไม่ใส่สีนี้นะว่าสันว่า ทีนี้จะลำอะไรแบบเนี้ยย่าก็เลยบอกว่า เดี๋ยวดูก่อนว่าเป็นปู่อะไรพี่ก็เลยคิดในใจสิปู่อีหยัง คือมันมีหลายปู่ใช่ไหมใช่ไหมคะปู่ดำปู่ขาวปู่อนันต์อีหยังยังซี่นะแม่เขาก็ต้องไปเบิ่งก่อนว่าหนางานคือปู่เขาก็ไม่ได้ถามแจ้งเพิ่นก็ไม่ได้แจ้งมาเนาะว่าปู่ยาอีหยังตระกูลอีหยังยังซี่นะแม่พอไปฮอดอะแม่มันก็เป็นไปตามที่เราแบบตามที่เราคิดจริงๆด้วยว่าว่ะปู่นะจริงๆด้วยคือพอเปิดไปดูนะคะเป็นรูปสีเขียวนะคะของปู่รูปอันนั้นนะแม่บูชาปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะไปดูเลยนะคือเป็นกายสีเขียวนะคะแล้วก็เครื่องแต่งกายของย่าเป็นสีชมพูกลีบบัวน่ะ ถ่ายรูปออกมาแบบเป๊ะ
เป๊ะ
เป๊ะเลยจนแบบว่าขนลุกมากเลยแล้วทีเนี้ยวันที่จุดธูปพอพี่เล่าว่าเดี๋ยวขออนุญาตจุดธูปนะคะทีเนี้ยวันที่จุดธูปน่ะ ด้วยความเป็นปู่เนาะด้วยความเป็นผู้ชายที่พี่ล่าเป็นผู้ชายเป็นพี่อย่างเงี้ยความเสียสละย่าไปจุดไปเพราะพี่ล่าว่า พี่ล่าจุดตัวเลขอาจจะไม่ขึ้นพี่ล่าเลยบอกว่าให้เกียรติน้องว่าย่าไปจุด
อืม
เป๊ะอะเธอแล้วทีเนี้ยก็จะมีอากงที่เขาเป็นล่างอยู่แล้วตรงนั้นเขาบอกว่าจุดแล้วเอาเสียบตรงก้านทุเรียนนะ
อืม
เธอ ตรงเป๊ะจนไม่รู้ที่เป๊ะตรงไหน
91 เต็มเต็ม
เป๊ะจนไม่รู้เลขตัวแรกเลยเนาะมันบอก 91อ่ะ911 ก็
ใช่ 914มันคือ914แล้วก็ออก91เต็มเต็มแล้ววันต่อมาก็ออก 144
แล้วก็ว่าไอ้เจ้าของสวนทุเรียนก็ได้หลายอยู่นะคะคนที่ไปในงานก็ได้หลายอยู่เพราะวันนั้น
ใช่
อากงนะคะที่เป็นร่างนะคะที่เป็นร่างที่อยู่ตรงนั้นเขาก็บอกว่าทุกคนจะรวยนะวันนี้อะไรในใจเราก็แบบ
ถ้าเราถือกันเบิร์ด มาแน่ๆมาแน่ๆ
โอ้ย แล้วก็มั่นเราไม่ได้รำอย่างเงี้ยมานานแล้วด้วยนะ
เรามั่นจริงวันนั้น
แล้วตัวเศรษฐีสวนทุเรียนนะเขาก็มั่นที่จะเอาเราไปด้วยนะเขาก็ตั้งจิตอธิษฐานนะ
อืม